สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 965 จดหมาย4ฉบับส่งออกไปหมดแล้ว ใช้เวลาไป5วันจางลั่วเฉินกับเซียนหนังสือสาวก็กลับมาที่พื้นดินใหม่อีกครั้ง เห็นภูเขาหิมะขาวโพลนเห็นแสงตะวันสว่างสดใส สายน้ำที่ไหลอยู่ใต้พื้นน้ำแข็งทำให้ความรู้สึกราวกับได้เกิดใหม่อีกครั้ง ขณะเดียวกันอาการบาดเจ็บของเซียนหนังสือสาวก็หายสนิท ผิวขาวราวกับหิมะกลับมาเกลี้ยงเกลาตามเดิม นางยืนตรงอยู่ท่ามกลางหิมะราวกับเซียนในภาพวาด นางกล่าวอำลากับจางลั่วเฉินที่ใต้เขาหิมะ ก่อนจะไปช่วยข้าสักหน่อยเถอะ จางลั่วเฉินหยิบเอากล่องน้ำแข็งที่ค้นเจอจากร่างของเหมยหลันจูออกมาแล้วกล่าวว่า กล่องใบนี้มีแค่คนที่สับสนผนึกเอาไว้จากพลังสมาธิของข้าไม่สามารถเปิดมันได้ เซียนหนังสือสาวรับเอากล่องน้ำแข็งมาแล้ววางไว้บนฝ่ามือพร้อมตรวจสอบอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นฝ่ามือของนางก็เคาะไปที่ผิวของกล่องน้ำแข็งเบาๆทันใดนั้นผนึกที่แข็งแกร่งชั้นนั้นก็ขาดออกราวกับกระดาษและสลายไป จางลั่วเฉินลอบแลบลิ้น ระดับความแข็งแกร่งของพลังสมาธิของเขาเมื่อไปเทียบกับเซียนหนังสือสาวแล้วกลับต่างกันมากขนาดนี้ ในใจก็ลอบตัดสินใจว่าเวลาต่อจากนี้เขาต้องทุ่มเวลาฝึกฝนพลังสมาธิบ้าง อย่างไรการควบคุมกาลเวลาและมิติก็ต้องใช้พลังสมาธิที่สูงมาก อยากจะฝึกฝนช่วงเวลา8ผันแปรให้ไปถึงส่วนปลายจะต้องฝึกฝนพลังสมาธิให้สูงขึ้นอีกหน่อย เซียนหนังสือสาวส่งกล่องน้ำแข็งให้จางลั่วเฉินสายตาของนางงดงามน่าสงสารเสมือนจะกล่าวอะไรออกมาแล้วหยุดเอาไว้ มีบางอย่างที่สุดท้ายแล้วเซียนหนังสือสาวก็ไม่ได้กล่าวออกมาเพราะว่านางมองออกว่าจางลั่วเฉินเหมือนกำลังหลีกเลี่ยง หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันอีก สุดท้ายก็ได้แต่กล่าวประโยคนี้ออกไปเซียนหนังสือสาวหมุนตัวและก้าวออกไป ตอนที่เท้าก้าวออกไปนั้นก็อยู่ห่างไป10 กว่าลี้แล้วทิ้งไว้เพียงเงาหลังอันบอบบางเท่านั้น เมื่อก้าวไปอีกครั้งเงาของนางก็หายไป จางลั่วเฉินถอนหายใจได้น้อยและเบนสายตามองไปบนกล่องน้ำแข็ง เมื่อไม่มีผนึกบนกล่องก็มีอุณหภูมิแผ่ออกมาทำให้ยิ่งเย็นมากขึ้นอีก แกรก เปิดกล่องออกเขาก็เห็นว่าภายในมียาเม็ดสีโปร่งใสเม็ดหนึ่งอยู่ผิวของเม็ดยามีแสงเสียสีขาวแผ่ออกไปทุกทิศทาง กลิ่นยาที่แผ่กระจายออกมาลอยเข้ามาในจมูก แค่ได้กลิ่นหอมของยาก็ทำให้ชีพจรไหลคล่องและสดชื่นขึ้นมา ยาเซิ่งหยวนขั้นสี่ จางเฉินทั้งประหลาดใจและดีใจเขาคิดไม่ถึงเลยว่าของในกล่องจะเป็นยาที่เขากำลังอยากจะได้มา จะบังเอิญเกินไปหน่อยไหม การฝึกฝนของเมยเลนจูไปถึงขั้นครึ่งเซียนขั้นที่3ระดับสูงสุดแล้วคิดว่าเขาคงกำลังคิดจะใช้ยาเซิ่งหยวนขั้น4เร็วๆนี้เพื่อเลื่อนไปขั้นครึ่งเซียนขั้นที่4แน่ จางเฉินปิดฝากล่องใหม่อีกครั้ง มุมปากก็ยกขึ้นน้อยๆ ขอแค่มีเม็ดยาเซิ่งหยวนขั้น4นี้อีกไม่นานก็น่าจะสามารถเลื่อนไปขั้นครึ่งเซียนขั้นที่4ได้แล้ว ที่ไกลๆบนภาพมนหนึ่งพุ่งผ่านภูเขาหิมะหลายชั้นมายังบริเวณที่จางเฉินอยู่มันลอยอยู่เหนือพื้นดินขึ้นไปหลายจ้าง ฝับ เซียวเฮยพุ่งออกมาจากม้วนภาพแล้วตกลงไปที่พื้นมันถลึงตาขึ้นและแสดงท่าทีตกตะลึงพร้อมกับหมุนไปรอบตัวจางลั่วเฉินอย่างไม่อยากจะเชื่อแล้วกล่าวว่า เฮ้ยเฮ้ยจางลั่วเฉินเจ้ากลับสามารถปีนขึ้นมาจากเหวลึกไร้ขอบเขตได้ชั้นที่หนึ่งมีอยู่จริงๆด้านล่างมีอะไรกันแน่มีอาวุธเซียนโบราณที่เหลือทิ้งเอาไว้ไหม ด้านล่างไม่มีอะไรเลย จางลั่วเฉินไม่อยากจะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของเหวลึกไร้ขอบเขตมากเขายื่นมือออกไปแล้วกล่าวว่า จดหมายสี่ฉบับเอามาให้ข้า เซียวเฮยก้มหน้าลงและกล่าวอึกอักว่า เปิ้นหวังคิดว่าเจ้าจะต้องไม่รอดแน่แล้วตอนที่เจ้าจากไปในวันที่สองก็ได้นำจดหมายทั้งสี่ฉบับไปส่งให้กับมู่หลงเยี่ยให้นางใช้กำลังของเมืองเฮยช่วยส่งจดหมายให้เจ้าแล้ว ได้ยินดังนี้ที่หน้าผากของจางลั่วเฉินก็มีเส้นสีดำมากมายขึ้นมาเขาพยายามที่จะทำน้ำเสียงให้สงบแล้วกล่าวว่า ยังไม่รีบส่งคนไปให้นางตามจดหมายกลับมาอีก เซียวเฮยทำอะไรไม่น่าเชื่อถือเลยจริงๆ จดหมายสี่ฉบับเนื้อหาของทุกฉบับมีเขียนเอาไว้ต่างก็กล่าวมาจากส่วนลึกในใจของจางลั่วเฉินทั้งนั้น ในนั้นแน่นอนว่ามีความลับมากมายด้วย หากว่าเขาตายที่เหวลึกไร้ขอบเขตแล้วจริงๆความลับนั้นให้คนอื่นรู้ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อะไร แต่ว่าตอนนี้เขากลับยังมีชีวิตอยู่ หวังว่ายังสามารถตามกลับมาได้นะ จางลั่วเฉินมองไปที่เสี่ยวเฮยที่กลายเป็นแสงสีดำหายไปบนขอบฟ้าพลางถอนหายใจยาวๆความรู้สึกในใจตอนนี้ซับซ้อนมาก เขาไม่ได้กลัวคนของเมืองเฮยรู้เนื้อหาในจดหมาย อย่างไรคนที่มู่หลงเยี่ยส่งไปส่งจดหมายก็ต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์และไว้ใจได้ที่สำคัญคือ หากว่าจดหมายไปถึงมือของชื่อเหยาจริงๆล่ะ อำนาจของเมืองเฮยแผ่ขยายไปทั่วทุกมุมแทบจะไม่มีเรื่องอะไรที่พวกเขาทำไม่ได้ จะต้องมีวิธีอะไรที่สามารถนำจดหมายส่งไปที่ชื่อเหยาได้แน่นอน อย่างเช่นทำให้จดหมายนั้นกลายเป็นเสมือนความลับของทางราชการ แล้วให้ทหารในกองทัพส่งเข้าไป ไม่ต้องตรวจสอบจดหมายก็จะไปปรากฏที่ห้องหนังสือของชื่อเหยาแน่ ขณะเดียวกันเขายังส่งคลื่นเสียงออกไปเขาใช้การส่งคลื่นเสียงพันลี้ส่งไปยังเซียนหนังสือสาวที่ยังไปไม่ไกลให้นางช่วยระวังให้เขาด้วย หาว่าจดหมายส่งออกไปแล้วจริงๆและไปถึงวังจือเว่ยแล้วจากฐานะของเซียนหนังสือสาวก็ยังพอจะมีโอกาสที่จะขวางเอาไว้ได้ เซียนหนังสือสาวเพิ่งจะติดค้างน้ำใจจางลั่วเฉินครั้งใหญ่มาธุระนี้แน่นอนว่าอย่างไรก็ต้องช่วย แต่ว่านางกลับรู้สึกประหลาดใจมากว่าทำไมจางลั่วเฉินถึงได้ส่งจดหมายให้กับจักรพรรดิหญิง เนื้อหาในจดหมายคืออะไร จางลั่วเฉินก้าวไปบนหิมะตามลำพังเขาคาดคะเนอย่างละเอียดแล้วกล่าวกับตนเองว่า ผู้รับจดหมายทั้งสี่คน คงหลันเหยวอยู่ที่เมืองเซิ่งหมิงหวังอยู่ใกล้ที่สุด ทวีปเทียนไถกับเมืองเซิ่งหมิงหวังมีรูหนอนแห่งหนึ่งเชื่อมทั้งสองแห่งเอาไว้หากว่าเมืองเฮยมีความเร็วมากพอก็จะเป็นไปได้ว่านางอาจจะได้รับจดหมายแล้ว ในจดหมายของจางลั่วเฉินไม่ได้กล่าวว่าเขาไปที่เหวลึกไร้ขอบเขตแต่เพียงกล่าวเรื่องเก่าๆบางเรื่องเท่านั้นรวมไปถึงความทรงจำวัยเด็กอีกเล็กน้อย แต่ว่าแค่คงหลันโยได้อ่านเนื้อหาในจดหมายก็จะต้องรู้แน่ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องรู้ แล้วจะคิดมากขนาดนั้นไปทำไมกัน จางลั่วเฉินส่ายหัวและไม่คิดถึงเรื่องนี้อีก นางรู้ความจริงก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร อย่างไรไม่ช้าก็เร็วจางลั่วเฉินก็ต้องไปที่เมืองเซี่ยงหมิงหวางไปคารวะท่านแม่พูดให้รู้เรื่องก่อนเมื่อถึงตอนนั้นที่ทั้งสองคนได้พบกันก็จะได้ราบรื่นขึ้น ในเมื่อช่วยเซียนหนังสือสาวแล้วตอนนี้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของจางลั่วเฉินก็คือต้องทำอย่างไรถึงจะสามารถสลายหนอนโลหิตเทพได้ แม้ว่าตอนนี้จางลั่วเฉินจะฝืนต้านการกัดแทะของหนอนโลหิตเทพได้แต่ว่าขอแค่มันยังอยู่ในทะเลปราณของเขาอย่างไรก็ถือว่ายังสร้างความคุกคามอยู่ดี เวลาสั้นๆเพียงไม่กี่วันไอที่หนอนโลหิตเทพแผ่ออกมากับแข็งแกร่งขึ้นไม่น้อย มันใกล้จะไปถึงขั้นครึ่งเซียนขั้นที่6แล้ว หากว่ามันไปถึงขั้นครึ่งเซียนขั้นที่6ได้พลังของหนอนโลหิตเทพจะแข็งแกร่งขึ้นอีกและสามารถสร้างความคุกคามให้กับจางลั่วเฉินได้มากขึ้นอีก ไม่กี่วันก่อนจางลั่วเฉินได้ถามเซียนหนังสือสาว อย่างไรเซียนหนังสือสาวก็มีความรู้กว้างขวางรู้ความลับมากมายในโลกคุนหลุนได้รับฉายาว่ารู้ทุกเรื่อง รู้ทุกเรื่องแน่นอนว่าเกินไปหน่อย แต่ว่าสิ่งที่นางรู้เกี่ยวกับหนอนโลหิตเทพก็มากกว่าจางลั่วเฉินมาก นางบอกวิธีหนึ่งกับจางลั่วเฉิน ในเมื่อหนอนโลหิตเทพสร้างขึ้นมาจากหนอนศพในร่างของเทพซิเวเซิน ขอแค่หาร่างของเทพซิเวเซินพบได้แน่นอนว่าหนอนโลหิตเทพก็จะออกไปแล้วกลับไปที่ร่างของเทพซิเวเซิน ตอนนั้นเซียนหนังสือสาวเองก็สงสัยแล้วถามจางลั่วเฉินเกี่ยวกับเรื่องนี้หลายครั้งแน่นอนว่าไม่ได้บอกความจริงกับนาง แค่เพียงหาเหตุผลทั่วไปปิดบังเอาไว้ ร่างของเทพซิเวเซินอยู่ที่ไหนกันแน่ ดูแล้วข้าคงยังจะออกไปจากสำนักโลหิตเทพไม่ได้ จางลั่วเฉินมาที่หุบเขาชางเทียนอีกครั้งกลับไปยังฐานที่มั่นของวังสวรรค์นคราโย ทว่าเขาเพิ่งมาถึงปากทางภายในก็มีเสียงดังสนั่นขึ้น กระทั่งพื้นดินก็ยังสั่นไหว ทหารในเกราะสีดำสองกองขี่คชสารพร้อมกับถืออาวุธไว้ในมือและพุ่งออกมาจากด้านใน ภายใน3ชั้นนอก3ชั้น และล้อมจางลั่วเฉินไว้ตรงกลาง หัวหน้ากองธงทั้งสองแต่ละคนต่างก็แผ่ไอต่อสู้ที่แข็งแกร่งออกมาและจ้องไปที่จางลั่วเฉินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยไอสังหาร นอกจากนี้ในฐานที่มั่นของวังสวรรค์นคราโยก็ยังมีเงาร่างหนึ่งเข้ามา กู้หลินเฟิงหายตัวไปหลายวันกลับยังมีชีวิตอยู่ช่างไม่น่าเชื่อเลยจริงๆมีคนตายไปมากมายขนาดนั้นทำไมเขาถึงสามารถมีชีวิตกลับมาได้ บางทีอาจจะหาความจริงที่ท่านเทพดับสูญไปได้จากปากเขาก็ได้ ราชากองพันอู่เลี่ยงเองก็หายตัวไปหลายวันแล้วไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย หลายวันก่อนหน้านี้วังสวรรค์นคราโยมีหัวหน้ากองธงดับสูญไปถึง5คนกระทั่งท่านเทพของสำนักโลหิตเทพก็ยังดับไป อีกอย่างราชากองพันอู่เลี่ยงกับกู้หลินเฟิงหัวหน้ากองธงคนใหม่ก็ยังไม่รู้สถานการณ์ เรื่องทั้งหมดนี้ทำให้คนในวังสวรรค์นคราโยและสำนักโลหิตเทพสั่นสะเทือนไปทั้งหมด เจ้าสำนักของสำนักโลหิตเทพมีโทสะมาก และคิดจะสืบหาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด ก่อนที่จะกลับมาจางเฉินได้เตรียมใจไว้แล้วดังนั้นเขาจึงไม่ได้ลุกลี้ลุกลนอะไร ท่ามกลางกลุ่มคนจางเฉินมองเห็นเงาร่างงดงามของเซียนหญิงสำนักโลหิตเทพสร้างกวนเซียนเหยียน ร่างของนางมีแสงเซียนมากมายล้อมเอาไว้ทั้งงดงามและสูงส่ง แววตาของนางมองจ้องไปที่ร่างของจางลั่วเฉินมันแฝงไปด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มนั้นกลับมีนัยยะลึกซึ้งทำให้คนมองไม่ออก นอกจากนี้จางลั่วเฉินก็ยังเห็นเจ้าซือฉีที่สบตากับเขา เงาร่างใหญ่โตกำยำของหัวหน้ากองธงคนหนึ่งขี่อยู่บนหลังสัตว์ขนาดใหญ่และก้าวออกมาข้างหน้าพร้อมจ้องมาที่จางลั่วเฉินพลางกล่าวเสียงเย็นว่า มัดกูหลินเฟิงเอาไว้รอประมุขวังเหยาจะถามเขาเอง ทหารสองนายก็ถือโซ่ตรวนมังกรแล้วเดินออกมามัดจางลั่วเฉินเอาไว้ จางลั่วเฉินไม่ได้ขัดขืน ตั้งแต่ต้นจนจบเขายังมีท่าทีสงบนิ่ง ท่านเทพดับสูญเป็นเรื่องใหญ่มากไม่ว่าใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็น่าสงสัยทั้งนั้น ที่วังสวรรค์นคราโยทำอย่างนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไร หากว่าจางลั่วเฉินจงใจขัดขืนไม่แน่ว่าอาจจะฆ่าจางลั่วเฉินที่นี่เลยก็ได้ วังสวรรค์นคราโยสามารถกล่าวได้ว่า เป็นเขาได้ฆ่าเหมยเหลินจูตายและจะทำให้สามารถรายงานเจ้าสำนักได้อย่างไรก็ไม่มีหลักฐานอยู่ดี ในเมื่อเจ้าซือฉียังมีชีวิตอยู่จางลั่วเฉินก็ไม่ต้องกลัวอะไรแค่ทำอะไรระวังหน่อยเท่านั้นเอง แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ